หนูเก็บใช่ไหม นี่นะคะ เราไม่ได้ตั้งใจจะ ปิดคลิปไปนะคะ นิ้วหนูมันไปโดน จริงๆ ก็ต้องขออภัย ขอโทษด้วยนะคะ นี่รูปทั้งหมดที่เราได้มาในกล่องเดียวคือกล่องเล็กนะ แต่ข้างในมีเยอะ อุ้ยหนูภูมิใจนี้ มีใครจำคนสองคนนี้ได้บ้างคะ มีใครจำสองคนนี้ได้บ้าง คนที่เป็นเพื่อนกับ คนนี้นะคะ เป็นเพื่อนกับกิยู คนนี้เป็นรุ่นพี่ที่เข้ามาสอบแล้วก็ตายนะคะ คนนี้ก็ตายเพราะว่าช่วยกิยูไว้ และสองคนนี้นะคะ ก็ เป็นคนที่ช่วยให้พระเอกนะ ในเรื่องคนนี้นะคะพายหินก้อนใหญ่ได้ คนนี้ก็เป็นคนสั่งให้พระเอกทำนะคะ คนนี้ก็เป็นกิยูเพื่อนของคนนี้ จุ๊บจุ๊บจุ๊บมาเก็บต่อกันเถอะทุกคน เดี๋ยวเพิ่งพูดมา ขั้นตอนนี้คือของเต็มไปหมดเลย เดี๋ยวจะไม่ทันนะครับ คือถ้ามือไปโดนอีกก็คือสามรอบ คือจบเลยนะคะ ขอดูนี่แป๊บนึงทุกคน อันนี้คือตอนที่สู้กับลุยนะคะ อสูรแมงมุม อสูรข้างขึ้น ข้างแรม หนูจำไม่ได้ นะคะผม อย่าลืมมาติดตามช่องหนูเยอะๆนะ ช่องหนูอาจจะมีคลิปไม่เยอะนะคะ เพราะว่าไม่ค่อย ถ่าย ถ่ายเยอะแหละ แต่ว่า หนูยังไม่ได้ลงนะคะ เดี๋ยวหนูจะรีบลงให้นะครับ จะได้ไปดูกันได้เลย นี่คือภาพของมูซันนะคะ ซี อ้าย นี่คือภาพของมูซัน หน้าใหญ่ มูซันเยมูซันหน้าใหญ่นะคะ ขอเก็บแป๊บนึง ถ้าถ้าถ้าหนูหันไปทางที่หนูเก็บอะมันจะเก็บยากนะคะ ขอโทษขออภัยโทษด้วย ที่หนูไม่ได้ให้ดูจริงๆจังๆนะคะ เดี๋ยวหนูให้ดู ดาบมิสซิริไปก่อนแล้วกันนะคะ ดูดาบมิสซิริไปก่อนแล้วกัน เอาเก็บก่อน เก็บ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  เก็บใช้เวลานานมากทุกคน แนะนำว่าอย่าเทออกมาบนนูนะ ไม่งั้นต้องใช้เวลานาน ฝาไม่ได้ไม่ปิดแล้วกัน อ่าที่เดี๋ยวหนูจะถ่ายรวมนะคะ อืมถ่ายรวมวันนี้ดูอีกรอบแล้วกันนะคะ คลิปนี้คือยาวนะคะ ยาวมากขออนุญาตจับไว้อาจจะไม่สะดวกอาจจะมองไม่ค่อย เห็นนะคะ จะเปิดช้าๆนะคะ ปิด ชุบ หนูหนูจะไม่เทแล้วนะเพราะหนูเหนื่อยหนูขี้เกียจเก็บนะคะอุ้ยเหลืออีกรูปนึงทุกคน นี่ปันวาลีอะไรอะหนูไม่เคยเห็นเลยปันวาลีรุ้งเหรอทุกคนถ้าใครเคยดูภาคนี้นะคะ บอกพิมพ์มาบอกได้เลยนะคะ นี่ด้วยนะคะ เนสโก จัง หนูไม่รู้ว่ามันมีรูปเซนนิสึด้วยหรือเปล่า นะคะ อุ้ยอุ้ยทุกคน มีนี่ด้วยนะ คะ คือทุกคนสวยหมดเลยนะคะไออิโนสุเกะบ้าพลัง อ่างั้นแค่นี้แล้วก่อนแล้วกันนะคะเพราะคลิปนี้มันยาวมากยาวจริงๆหนูกลัวจะลง YouTube ไม่ได้นะคะ บ๊ายบาย จุ๊บ